สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะครูแนทนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนวิชาบูรณาการกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยของ
House.
บ้านค่ะ ชีวิตในบ้านของเรานะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องลักษณะของบ้านกันก่อนค่ะ ลักษณะของบ้านนะคะเด็กๆค่ะมีอยู่หลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบ้านปูนนะคะ บ้านไม้ หรือว่าบ้านฟาง และก็บางทีก็อาจจะเป็นบ้านแบบตึกนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆค่ะครูแนทจะพามาดูห้องต่างๆของบ้านกันค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
Kitchen.
We cook in the kitchen.
Kitchen. Living room.
We rest in the living room.
Living room. Attic.
The cat is chasing a mouse in the attic.
Attic. Bedroom.
We sleep in the bedroom.
Bedroom. Bathroom.
We take a bath in the bathroom.
Bathroom. Garage.
We park the car in the garage.
Garage. Chimney.
The chimney is on the roof.
Chimney. Roof.
The man is playing the violin on the roof.
Roof. Garden.
There are many flowers in the garden.
Garden.
Balcony.
The girl is watering plants on the balcony.
Balcony.
ต่อไปนะคะเด็กๆ ครูแนทจะพาเด็กๆไปดูบ้านกันเลยค่ะ เราไปดูชีวิตในบ้านของเรากันดีกว่านะคะ เด็กๆมาดูบ้านของเราเลยค่ะ บ้านของเรานะคะ ประกอบไปด้วยห้องต่างๆมากมายเลยเห็นไหมคะ วันนี้ครูแนทขอยกตัวอย่างมา4ห้องก่อนนะคะ ห้องแรกข้างบนสุดเลยนะคะ
Living room.
คือห้องนั่งเล่นค่ะ เด็กๆเข้ามาดูห้องนั่งเล่นนะคะ นี่คือห้องนั่งเล่นของเรานะคะ ห้องนั่งเล่นก็ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ครูแนทขอยกตัวอย่างนะคะ ห้องนั่งเล่นก็จะมีโซฟา มีโทรทัศน์ แล้วก็มีแจกันดอกไม้ เห็นไหมคะ ห้องนั่งเล่นเราใช้ไว้นั่งพักผ่อน คุยงานกัน หรือคุยธุระกัน หรือว่าดูโทรทัศน์ด้วยกันก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ ห้องที่2ที่วันนี้คุณแนทจะพามาแนะนำนั่นก็คือห้อง
Bedroom.
นอนค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆก็คงจะมีห้องนอนอยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูนะคะว่าห้องนอนประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ห้องนอนก็จะมี หมอน มี ผ้าห่ม แล้วก็มีเตียงนอนค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะ ห้องนอนนะคะ ห้องถัดไปจากห้องนอนนั่นก็คือห้
Bathroom.
องน้ำค่ะเด็กๆค่ะ ห้องน้ำมีอะไรอยู่ในห้องน้ำบ้างคะเด็กๆคะ ใช่แล้วค่ะ มีแชมพู มีสบู่ แล้วก็มีแปรงสีฟันด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูห้องสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือห้อง
Kitchen.
ครัวค่ะ ห้องครัวใช้ทำอาหารให้เราทานทุกๆวันไงคะ ห้องครัวนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เด็กๆช่วยกันคิดหน่อยสิคะ มีอะไรอยู่ในห้องครัวบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีช้อนส้อม มีหม้อ เอาไว้ทำอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยห้องครัวก็ต้องมีตู้เย็นด้วยค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆค่ะ บ้านของเด็กๆประกอบไปด้วยห้องต่างๆมากมาย อาจจะมีเยอะกว่าครูแนทด้วยนะคะ เด็กๆค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันแล้วค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 33 ไปพร้อมๆกัน เราจะทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือมาที่หน้า 33 เราก็จะเจอหน้านี้นะคะ โจทย์เขาบอกว่า จงกากบาททับภาพของใช้ในห้องที่สัมพันธ์กับคำที่กำหนดให้ จงกากบาททับภาพของใช้ในห้องที่สัมพันธ์กับคำที่กำหนดให้ เด็กๆมาดูโซนซ้ายมือนะคะ เขาจะมีคำอยู่นะคะ ห้องนอน เด็กๆดูนะคะ มีอะไรบ้าง มีหมอน มีกระทะ แล้วก็มีครก เด็กๆคิดสิคะว่า เอ๊ะอันไหนนะต้องอยู่ในห้องนอน ถ้าเด็กๆรู้แล้วนะคะ ให้เด็กๆกากบาทของใช้ที่อยู่ในห้องนอนเลยค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ห้องน้ำ ห้องน้ำของใช้อะไรนะที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆมาดูที่รูปแรกเลยค่ะ ครก แปรงสีฟัน นาฬิกาปลุก เอ๊ะอะไรนะอยู่ในห้องน้ำ คนเก่งรู้แล้วกากบาทได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ เขาบอกว่า อะไรนะอยู่ในห้องครัวค่ะ ห้องครัวมีอะไรคะเด็กๆ มีกางเกงใน มีสบู่ หรือว่ามีช้อนส้อมคะเด็กๆค่ะ คนเก่งของคุณแนทรู้แล้ว รีบกากบาทของใช้ที่อยู่ในห้องครัวเลยค่ะ ถ้าเด็กๆกากบาทเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้สีไม้ ระบายสีรูปภาพของใช้ที่เด็กๆได้กากบาทเอาไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆเก่งจังเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ แบบฝึกหัดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูนะคะฝากเด็กๆไปทบทวนด้วยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆของเราที่อยู่ในบ้านนะคะ ฝากไปทบทวนกับพ่อครูแม่ครูด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะครูแนทก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ อยู่ที่บ้านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ครูแนทขอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ